เพื่อนๆรู้หรือไม่ครับว่าเกม Ragnarok landverse เนี่ยไม่ใช่แค่อุปกรณ์ต่างๆ และก็การ์ดครับ ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่สามารถขายเป็นเงินจริงได้ โดยก็คือ เซนีครับ ถ้าเป็นเซิร์ฟปกติแล้วหรือ Ragnarok Class สาม อยู่ณปัจจุบันนะครับ ก็จะทำการขายเซนีหรือขายนอกหรือเดลกันนั่นเองนะ แต่เกมนี้ครับเซนีเนี่ยสามารถนำมา craft เป็น NFT ได้ โดยเราจะหาเซนีได้จากไหนได้จากขยะนั่นเองครับ ซึ่งขยะในเกมทุกชิ้นนะครับ มีราคาและมีมูลค่าของมันครับ โดยถ้าเราไปฟาร์มมานะครับ เกมนี้เราจะ drop เป็นกล่องครับ พอ drop เป็นกล่อง พอเปิดออกมาครับ ถ้าเราไม่ได้ของ rare หรือของดีครับ มันก็จะกลายเป็นขยะชิ้นหนึ่ง และเราก็เอาไปขายกับ เอ็น พี ซี ครับ โดยขาย เอ็น พี ซี เราก็จะได้ในส่วนของเซนีกลับมาครับ พอเราได้เซนีกลับมาเนี่ย เราก็จะเอาเซนีครับไปแลกเปลี่ยนให้เป็น NFT โดยเราเข้าไปที่ เอ็น พี ซี ที่มีชื่อว่า Unicel Exchange ครับ พอ Unicel Exchange เนี่ยให้เราไปที่คำว่า Zeny Exchange จากนั้นครับ Zeny Exchange เนี่ยเราก็กดเข้าไป พอเรากดเข้าไปเนี่ยมันก็จะกลายเป็นถุงนะครับ เออ ซึ่งถุงต่างๆเนี่ยเราก็เอาเซนีที่เรามีอยู่นะครับ อย่าลืมว่าเซนีของเรานะครับ เราสามารถ craft ถุงได้ขั้นต่ำ ห้าหมื่น เซนีครับ ไล่มาเลยครับ หนึ่งแสน สองแสน นะครับ ห้าแสน หนึ่งล้านครับ ปกติส่วนใหญ่แล้วที่เขาต้องการก็คือ หนึ่ง ล้านหรือที่เราเรียกกันว่า หนึ่ง เอ็ม กี่บาทกันแน่นะครับ พอเรา craft แบบนี้ครับ เราก็จะได้เป็นถุงนะครับ พอเราได้ถุงเซนีมาเนี่ย เราจะเอาไปทำอะไรต่อครับ ใครชอบหรือก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ
เพื่อนๆคนไหนที่สนใจในการเติมเกม Over Top Up มีเกมมากมายให้กับเพื่อนๆ และให้บริการหลากหลายเกม ราคาถูกปลอดภัย รวดเร็วไม่ว่าจะเป็นเกมล่าสุดครับ รับเติมเกมครับ เพื่อนๆเห็นราคานะครับผมถ้าเป็นราคาสีแดงนี่จะเป็นราคาลดจากโปรโมชั่นจากทาง Over Top Up ครับ สะดวกปลอดภัย เพื่อนๆกดที่ลิงก์ใต้คลิปของผมได้เลยครับผม
ก่อนที่เราจะไปทำอะไรนะครับ ผมจะพาเพื่อนไปดูความโหดร้ายหรือความเผาผลาญเซนีเกมนี้ก่อน และเกมนี้ครับ และเซนีเนี่ยมีความสำคัญที่สุดในตัวเกมแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมเนี่ยยังมีตัว tokenomics นะครับ เข้ามายุ่งเกี่ยวในการตีบวก หรือทำของออฟแมวอัพขั้นอาวุธต่างๆ ก็ยังจะต้องใช้ในส่วนของแร่ adamantine สำหรับเกมภาคนี้นะครับ แต่แร่ adamantine ครับที่เข้ามายุ่งเกี่ยวเนี่ยยังไม่มีอำนาจหรือความสำคัญมากกว่าเซนีครับ เพราะว่าเซนีเนี่ยมันสำคัญยังไง ผมจะพาเพื่อนๆไปดูครับว่าระบบในการเผาผลาญเซนีเนี่ยมันเยอะมากๆและสำคัญกว่าตัวเหรียญ tokenomics ที่ผมเรียกว่า adamantine นั่นเองครับ เราเข้าไปดูตัวตีบวกนะครับ การตีบวกนี่มันใช้เซนีครั้งละ หมื่นห้าพัน โดยเราก็คิดว่า เอ้ยคำว่า หมื่นห้าพัน มันน้อยนิดเดียว เรา drop อาวุธมาอาวุธอะไรที่เราไม่ได้เอาไป trade ขาย เรามาขายกับ เอ็น พี ซี เราก็ได้แล้วแค่ หมื่นห้าพัน แต่ครับความโหดร้ายมันอยู่ที่ถ้าสมมุติว่าเราตีอาวุธแตกขึ้นมาครับ อาวุธแตกนี่ต้องบอกเลยว่าครับ เปอร์เซ็นต์ที่ผมได้ลอง test ซี บี ที มา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็ยังแตกครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังเคยแตกมีอยู่แล้วนะครับ คือระดับ rate เนี่ยเป็นตัวเลขที่โอ้โห rate ตีสำเร็จหรือ rate refine สำเร็จเนี่ยเขาบอกมาว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จริงนะครับ บางทีเนี่ยภาพมันแตกมาไอ้คำว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความล้มเหลวเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาครับสำหรับเกม Ragnarok Landverse และผมจะตีกาต้าให้กับเพื่อนๆดูนะครับ ถ้าบวกแปดเนี่ยอัตรา rate คือค่อนข้างต่ำมากครับ คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังไงมันก็แตกอยู่แล้วถ้าเราพูดถึงนะครับ เออความสำเร็จโคตรน้อยยังไงก็แตกครับ และการตีเนี่ยคือ หมื่นห้าพัน นะครับ พอเราตีไปเราก็จะใช้อดัมเมนไทด้วยใช่ไหม อันนี้คือเซนีเนี่ยใช้น้อย อ่ะ ขอชื่นชมว่าเซนีใช้น้อยจริง แต่ครับผมถ้าเราตีไปปุ๊บ แล้วมันแตกเป๊กออกมาแบบนี้ครับ อ่า พอเราจะซ่อมครับ ดูดิ การซ่อมนะครับ เราต้องไปซื้ออาวุธชนิดเดียวกันมาด้วยครับ ถ้าเราซื้อกับ เอ็น พี ซี แบบไม่มีสล็อตเนี่ย เราก็ไปซื้อกับ เอ็น พี ซี ครับ โดยราคาก็แรงเหมือนกัน หกหมื่น เซนีก็ปาไปแล้วนะ แล้วเราต้องมาเสียค่าซ่อมอีกครับ พอเราซ่อมเข้ามา สองล้านสี่ ถ้าจะซ่อมบวกแปด ยิ่งเราบวกสูงๆครับ บวกเก้า บวกสิบ บวกสิบเอ็ด สิบสอง ไปเนี่ย เซนีเราในการซ่อมมันก็จะเยอะขึ้นตามลำดับครับถ้าผมจะเสียตอนนี้ผมจะเสียอยู่ประมาณ สาม ล้านเซนี รวมกับค่าอุปกรณ์ที่ซื้อมาซ่อม งั้นก็แสดงว่าความเผาผลาญของเซนีครับ มันโหดร้ายมากๆ และอย่างที่ผมบอกครับว่าขยะมันจะกลายเป็นเงินจริงได้นะครับ ขยะในเกมสามารถกลายเป็นเงินจริง กลายเป็นเงินในชีวิตจริงได้ นี่แหละครับเกม Ragnarok Landverse ที่เราสามารถนำเซนีครับไปขาย เราจะไปขายยังไงครับ เรามาดูกันครับ หลังจากที่เราคราฟถุงเงินเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะทำการเข้าสู่เว็บไซต์ Wallet ของ Maxion นะครับ พอเราเข้า Maxion เสร็จปุ๊บ ล็อกอินด้วย MetaMask ให้เรียบร้อยครับ เราเข้ามาดูตรง Inventory หรือกระเป๋าในเกมของเราครับ เราก็จะเห็นถุงเงินที่เราคราฟมา สอง ถุงแบบนี้นะ พอจากนั้นครับให้เราทำการกดติ๊กขึ้นมาครับ และก็มันจะมีคำว่า Mint NFT ให้เรากด Mint ครับ อ่า ผมก็จะ Mint สองถุงเลยนะครับ พอเรา Mint สองถุง ต้องบอกก่อนอย่างนี้ครับ ทุกครั้งที่เราจะมิ้นของหรือ Mint NFT เนี่ยให้เราออกจากหน้าจอครับอ่าเราอาจจะเลือก Character Select ก็ได้ หรือ เราอาจจะกดออกเกมเลยก็ได้ครับ แล้วทำการมิ้นนะครับ มันถึงจะสำเร็จนะ พอมิ้นสำเร็จครับ เราไปดูที่ไหนให้เรากดไปที่ go to marketplace พอจากนั้นครับ go to marketplace เสร็จปุ๊บ เราเข้ามาดูครับ นี่มันก็จะกลายเป็นถุงเงิน เราก็สามารถตั้งราคาได้ครับ โดยผมก็จะตั้งโดยราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์นะครับณปัจจุบันนะ อันนี้คือ ซี บี ที นะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับเปิดจริงนะ เออ ราคาไอออนคือเป็นราคาดอลลาร์นะครับ ผมแม่งโคตรรวยเลยนะ ขายถุงเงินสองถุงนี้ออกนะ ดูนะครับ ในระยะเวลาโดยไม่กี่วินาทีนะครับ ก็มีคนในเกมเนี่ย ตอนที่เล่น ซี บี ที ด้วยกันเนี่ย เขาก็ซื้อไปเลยครับ ซื้อแบบรวดเร็วเลยนะครับ โอ้โห ขายออกเลยครับ คือเงินเซนีห้าหมื่นก็ซื้อนะ คือช่วงนี้คือเงินไอออนนะครับ เงินไอออนหรือโทเค็นไอออนนะมันพา คือเอาง่ายๆครับ ระบบ ซี บี ที เนี่ยมันสามารถปั๊มได้นะครับ ก็เลยแบบซื้อขายกันแบบนี้นะครับ อ่ะเป็นเรื่องปกตินะ อันนี้คือถ้าตัวเกมเปิดจริงนะครับ เราขายได้เนี่ยเราก็เช็คตรงนี้แหละ History นะครับไอออนมันก็จะเข้าในตัวของกระเป๋า Wallet เห็นไหมสองล้านแปดแสนแปดหมื่นไอออนนะครับ อ่า เราก็เอาไอออนนี่แหละ ไปทำการ craft ครับผม อ่า craft เป็น ยู เอส ดี ซี เห็นไหม ยู เอส ดี ซี เนี่ยเราก็จะ swap ไปเป็นไปเป็น ยู เอส ดี ที นะครับ พอเป็นดอลลาร์เสร็จปุ๊บเราก็ขายเป็นเงินจริง ก็เป็นเงินไทยของเราก็ได้นะครับ ประเทศเราเรานะ ใครอยู่ประเทศอะไรก็ swap เป็นเงินของตัวเอง มันก็จะกลายเป็นเงินจริงแบบนี้แหละครับ ง่ายๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Binance KuCoin นะครับ Bitkub ณ ปัจจุบันนะ ก็มีการแลกเปลี่ยนที่เป็นเงินจริงได้หมดอยู่นะครับ โอเค ฝากไว้แค่นี้ ฝากเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับผมด้วยในการทำคอนเทนต์นี้ ผมจะทำแบบยาวๆไปเลยนะครับ ซึ่งเกมนี้ก็ผมขายวิญญาณให้กับ Ragnarok Landverse ไปเรียบร้อยแล้วครับผม